นี่ครับพี่น้อง นี่คือต้นพนมสวรรค์หรือนมสวรรค์นะครับบางพื้นที่จะเรียกว่านมสวรรค์นะครับ บางพื้นที่จะเรียกพนมสวรรค์นี่ครับ เป็นไม้ ที่แบบ จะเป็นไม้พันธุ์เล็กก็ว่าได้นะครับสูงไม่สูงมากนะครับนี่ครับ นี่คือไม้นมสวรรค์หรือพนมสวรรค์นะครับ ดอกของเขาจะมีสีแดงนี่ครับดอกของเขา สวยมากครับดอกของเขาจะมีสีแดง นะครับดูกันชัดดอกของเขาจะมีสีแดงแล้วก็มีขน เป็นมีหนวดนะครับดอกมีหนวด ใบเขาจะเป็นแสกๆนะครับนี่ครับเหมือนเท้าไดโนเสาร์เลย <laughs> นี่ครับใบเขาจะเป็นแสกๆหน้าใบเขาจะเป็นมันวาวนะครับมีขนนิดนิดหน่อยครับ ข้างหลังใบก็จะมีขนนิดหน่อยนะครับ ลำต้นนะครับดูลำต้นลำต้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ลำต้นของเขาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับนี่ครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แม้แต่ก้านใบก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกันครับ นี่ครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าต้นนี้ทำไมดอกสวยเป็นไม้ประดับได้นะครับ และก็มีสรรพคุณทางยาดีมากครับชั้นเลือดเลยด้วยครับนี่ครับต้นนมสาต้นพนมสวรรค์นะครับนี่ครับ สรรพคุณทางยานะครับแก้โรคท้องร่วงขับลม แล้วก็ไขมันในเลือดสูงนะครับโอ้สรรพคุณเยอะครับ สรรพคุณเยอะมากต้นพนมสวรรค์นี่ครับไขลดไขมันในเลือด แล้วก็ขับลมในกระเพาะอาหาร แล้ว ลดความดันโลหิตสูงนะครับ เป็นยา ขับเสมหะ คุณประโยชน์เยอะมากครับต้นพนมสวรรค์นะครับไม่ใช่ว่าพืชตระกูลชนิดนี้จะมีพิษไม่ใช่นะครับ เป็นประโยชน์มากนะครับ ถ้าสำหรับใครที่อยาก เอาพืชอันนี้ไปทำยาสมุนไพร ก็ให้ไปศึกษากับแพทย์แผนโบราณนะครับ แพทย์แผนโบราณให้เขาแนะนำ ก่อนที่จะไปใช้นะครับอันนี้ผมไม่ใช่แพทย์นะครับนี่ผมมาบอกชื่อมันเฉยๆว่าแล้วสรรพคุณมันคืออะไรก็ตามนั้นนะครับพี่น้อง ถ้าช่องนี้มีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับพืชชนิดนี้คือพนมสวรรค์นะครับบางพื้นที่จะเรียกอะไรผมก็ไม่รู้แต่ในพื้นที่ของผมจะเรียกพนมสวรรค์นี่ครับ ของเขาจะมีลักษณะนี้ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ